ผิวเสียคลื่นผิวใสฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนโอว์วิงค็อกเทลคอลลาเจนเจ้าแรกในไทยอร่อยไม่ซ้ำใครรสค็คอกเทลพินาโคล,ลดาเครื่องดื่มสุดฮิตประเทศปอร์ติโกสัมผัสรสชาติและความหอมที่ลงตัวของสับปะรดและมะพร้าวเปรี้ยวอมหวานดื่มแล้วสดชื่นสนุกสนานร่าเริงไปกับพินาโคล,ลดาค็อกเทลในรูปแบบคอลลาเจนแบบซองพกพาสะดวกดูดซึมเร็วอร่อย ไม่ข่าวไม่มีน้ำตาลแคลน้อยพลังงานเพียง10แคลอรี่0%ไขมัน0%โซเดียมผลิตจากคอลลาเจนไดเปปไทด์ดูดซึมได้ไวกว่าคอลลาเจนปกติถึง5เท่ารวมคุณค่าสารสก,กัดสำคัญ9ชนิดเพื่อการดูแลผิวคุณได้แก่คอลลาเจนไดเปปไทด์ ide, ช่วยฟืน้นฟูสุขภาพผิวเติมร่องลึกเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวพอมีกระเนตเอ็กซ์แท็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไลท์เอ็กทรัช่วยซ่อมแซมและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแอลกลูตาไทโอนแอลซิสเตอินแอลกลูตานช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโลซินเอส ines, กระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวขาวอมชมพูเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวฝ้ากระจุดแดงดำจางลงแอลไกลซีนช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเซลล์ผิวเคอร์ไนซ์คิวเทนทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์ซิงเกอรมิโนแอซิดเเลตช่วยทำให้เซลล์ใหม่ๆถูกสร้างขึ้น มีสุขภาพดีแข็งแรงรับประทานต่อเนื่อง7 1 0วันจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มลื่นผิวใสยืดหยุ่นกระชับริ้วรอยจุดด่างดำจางลงเผยผิวออรา่ากู้ผิวเสียขึ้นผิวใสเลือกคอลลาเจนคุณภาพเลือกโอเวอร์วิงค็อกเทลคอลลาเจน